ดูหน้าตาของพิซซ่าครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเตรียมไปส่งนะฮะ ไปส่งพิซซ่า เป็นไงฮะน่ารับประทานไหมครับ ไปครับเดี๋ยวไปส่งพิซซ่ากัน ไปครับไปส่งพิซซ่ากันฮะ ไปกันเลย จะได้จะได้เอารถยนต์นะฮะไปส่งไปส่งพิซซ่านะครับเพราะว่า สองถาดนะฮะใส่ใส่ใน ท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะฮะจึงต้องจึงจึงต้องใช้รถยนต์นะฮะ จึงต้องใช้รถยนต์นะฮะ ไปครับไปกันเลย ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ไปส่งที่โรงเรียนนะโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนเอกชนอีกที่หนึ่งนะฮะ มาถึงโรงเรียนแล้วฮะโรงเรียนจะอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยครับ ไปฮะส่งพิซซ่ากัน พิซซ่ามาส่งครับ
ตกใจหมดเลยค่ะ ของใครเนาะค่ะพี่
ป หกเนี่ยฮะชื่อนี้ครับ
เพิ่นจ่ายตังค์หรือยังคะ
จะเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อทับทิมค่ะ คุณแม่เพิ่นบอกค่ะสั่งหรือว่าเด็กน้อย
ครับผมคุณแม่เพิ่นสั่งให้ครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากนะครับคุณครูครับ
ค่ะ พิซซ่าอยู่ไหนเนาะค่ะนี่
อยู่ร้านฟ้าใสครับ
อ๋อ อยู่นาแกเรานี่เหรอคะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะมีนามบัตรไหม
ส่งเสร็จเรียบร้อยครับไปครับเดี๋ยวไปกับรถด้านหน้ากันนะ แล้วก็คุณครูคุณครูเขาอยากเขาอยากเขาอยากได้เบอร์แล้วก็อยาก อยากสั่งให้นักเรียนเพิ่มอีกก็เลยให้เบอร์ไปนะฮะ ให้เบอร์คุณครูไป นะครับ กับรถ แล้วก็กลับร้านครับ กลับรถกลับร้าน นะฮะ ไปกลับด้านหน้าดีกว่า สำหรับคลิปนี้นะผมก็ฝากไว้แค่นี้แล้วฮะขอบคุณมากนะฮะที่ รับชมรับฟังติดตามกันนะฮะขอบคุณมากครับบ๊ายบาย